สวัสดีทุกคน ตอนนี้อยู่ที่เฮือนของน้องม่อน <laughs> ตอนนี้อยู่เฮือนของน้องม่อนเนาะ <laughs> หน้าตาทุกคนแบบ
สดใสกันมาก
สดใสมาก มื้อนี้น้องอูสิมาทดลองสั่ง lineman สั่งอาหารมากินครั้งแรกอยู่ในประเทศไทยเนาะ อยู่ลาวนี่น่าจะบ่มี lineman ทุกคน แต่ว่าจะมีฟู้ดแพนด้า ตอนสมัยเฮียนมีอยู่เนาะทุกคน เคยสั่งอยู่ โอ้ มื้อนี้ป๋าแน่เลี้ยงนะทุกคน เดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึง ให้เงิน เบิ่งเงินป๋าแน่
ป๋าแน่นับตังค์อยู่นะ
1,000 2,000 3,000 4,000 5,000 6,000 1,000
อะไร
สรุปไม่ถึงพัน
1,000 กับ 20 บาท มื้อนี้ป๋าแน่เลี้ยงเนาะ จัดหนักจัดเต็ม ส้มตำครก 40
ให้ทิปเลย
ครบ 100
งบกองกลาง
งบกองกลาง 1,000 กับ 20 บาท มื้อนี้สิทดลองสั่งเนาะ เดี๋ยว
สั่งเลยค่ะ
เข้าแอปก่อน
lineman
ผู้ใดต้องโซ่ให้หมดแม่นบ่ หมดเท่านี้บ่ หมดเนื้อหมดตัว
สั่งได้เลย ดูงบประมาณเอา อยากกินอะไรสั่งเอา
กินอะไรดี
กินส้มตำ
ส้มตำร้านไหนดี เดี๋ยวนะ เยอะเกินอ่ะ
โอ้ มีหลายร้านขนาดนั้นเลยเหรอ พี่ไม่เคยสั่งนะ
โอ้ มันเยอะนะ
เชื่อไหมว่าพี่ไม่เคยสั่งพวกฟู้ดแพนด้า พวก lineman พวกอะไรเนี่ย ไม่เคยสั่งเลย
แก่แล้วไงก็งี้แหละ
แก่ แต่ต้องพูดอย่างนี้ ม่อนจ๊ะ ม่อนเคยเจอคนแก่ที่หน้าตาดีและก็ใจดีไหม ถ้าม่อนไม่เคยเจอ ม่อนหันหน้ามาทางนี้
ต้องหันหน้ากลับไปคืนอย่างนี้ได้ไหมเนี่ย
ม่อนโดนเด็กหลอกมาบ่อยแล้ว พี่เห็นอยู่
เอาส้มตำแหละ
ส้มตำนะ
อุ้ย ดีใจหลาย
ดีใจ
อีหยัง
คือพี่ดูคลิปเนี่ย เดี๋ยวเราพูดให้ฟังก่อน เอาที่เราเว้ากันยอกๆ กัน เดี๋ยวฟังก่อนนะ น้องอูเนี่ย น่ารักมาก
เออ
ระหว่างนี้ดูอาหารด้วย
โอเค
ระหว่างนี้ คือน้องอูเนี่ย ตอนที่ไปลาวเนี่ย น่ารักมาก เป็นคนประสานงานติดต่อนางเอกให้ดีมาก นางเอกทุกคนก็มาเป็นนางเอก แทบจะไม่มีใครที่ผิดนะ หรือไม่มีใครที่พลาด
เอาปลาร้าหรือว่าเอากุ้งสด
เอากุ้งสด
กุ้งสดอันหนึ่ง ใส่ปลาร้าหรือไม่ใส่ปลาร้า
ใส่ปลาร้า เรามันสวยเพราะปลาร้า จะขาดได้ไง
ใส่ปลาร้า ใส่ผงชูรสดิ
ใส่ โอ้ย อันนั้นแน่นอนอยู่แล้ว
อันนี้กุ้งสด ข้าวโพด
ม่อนกินเอาเลย ม่อนตามใจม่อน
ตาม
ไม่ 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 เดี๋ยวนะอันนี้ตำถาดเลยไหม
ตำถาด เออ เอาตำถาด
เอาตำถาดไหม
ตำถาดกับตำกุ้งสดจบ
อ่ะ ทุกวันนี้เขาไม่ใช้ครกตำหรอก เขาใช้ถาดตำหรอ พี่ไม่เข้าใจอ่ะ ทำไมต้องตำถาด
อ่ะ เปลี่ยนแน่นี้อีกแล้ว นี่ไงตำหลวงพระบาง
เออ ลองเอา
เอ้ย ไม่ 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 ของปลอม ของจริงมันอยู่ตรงนี้
ไม่ ทดลองกินดูว่าจะเหมือนหลวงพระบางไหม เออ
อาจจะเหมือนไหม
ให้ดูอูว่าใช่ตำหลวงพระบางจริงไหม
เอามา เอามาเอามา
อ่ะ ให้
เอามาเออ
ให้อูไป
อ่ะ
แต่เดี๋ยวเราจะไปบอกชื่อร้านนะ เดี๋ยววิจารณ์เขาด่านะ
โอเค
อันนี้คือเจ้าของตัวจริงเขามานะ
เออ
หวานน้อย
หวานน้อย
จะไปบอกชื่อร้าน
เอาหวานน้อย เออ โอเค
เอา ไป เอารสชาติหลวงพระบางเลย จะมาอะไรหลวงพระบางก็ไม่ใส่น้ำตาลไหม
ใส่ก็หวานน้อยไง
มา
มา
อ่ะ ไปลอง
มากิน
มาลอง
ມັນຈະລົດຊາດຄືກັນບໍ່? ອ່ະ ຕໍ່ ຕໍ່ ຕໍ່.
ก็น้องอูก็เป็นอันนี้ไง เป็นคนติดต่อนางเอกที่ดี แล้วก็เหมือนเป็นโปรดิวเซอร์อะ เป็นผู้กำกับคอยดูนู่นดูนี่ แล้วก็เวลาที่
สั่งแล้วนะ
โอเค
ประสานงานดี ดีทุกอย่าง แล้วก็จะเป็นอะไรอะ เป็นคนถือกล้องให้ก็ดี
ແມ່ນ.
ช่วยทำงาน คือน้องอูนี่คือให้ทำเรื่องปก แต่ว่าตัดต่อยังไม่เก่งไง
ເອີ ແມ່ນແລ້ວ.
ดี ดีทุกอย่างน้องอู แล้วก็ช่วยเหลือในการที่ว่านู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย คือเช็ครายละเอียดการเดินทางข้อมูลได้อยู่ ดีหมดนะ พอเข้ามาไทยจะให้เป็นนางเอก ทุกสิ่งอย่างหายไปก็เพราะว่าคำว่าเป็นนางเอกแหละ ไม่ผ่าน ดีทุกอย่างยกเว้นอย่างเดียวแหละ คือยอดวิวตกไง พูดเล่น ดี ธรรมดา ธรรมดา
พี่แน่บอกว่า พี่แน่บอกว่าอัน
ที่พูดมาคือดี เป็นผู้กำกับ เป็นคนประสานงาน เป็นคนหาข้อมูล เป็นตากล้อง คนทำปก ดีทุกอย่าง
เออ
พอให้มาเป็นนางเอกแล้วอย่างเดียวคือไม่ดีก็คือทุกอย่างคือไม่มีผลเลย
คือแบบว่ายอดวิวเรือระเบิดที่พี่อันแน่คาดหวังล้านหนึ่ง
จะเป็นระเบิดเป็นล้าน
เป็นล้าน
คนดูไม่ถึง 40,000 พี่
แม่ อูขอ 45,000 พอแล้ว คนดู
แทบเป็นแทบตายอูใช่ไหม
แทบตาย
ไออูเล่าเหตุการณ์ดิ
ป๊าด ที่จมน้ำ
ไออูถือกล้องในสองมือเงี้ย
เออ
ไอเรา
หนักมาก
ไอวินโดว์ก็จะคว่ำเรือ โอ้โห ทรมาน แล้วเรือล่มมาทีนี้
พี่วินโดว์ก็แบบ
ไม่รู้อะ
หยอกล้อพี่แน่ อยากให้พี่แน่ เออ จะคว่ำ
จริงอะ ถ้าคว่ำกลางน้ำ
ถ้าคว่ำนี่ป๊าด
ลูกระเบิดหาเขาต้องไปดำคืน จะดำขึ้นได้ผมน้ำมันลึกขนาดนั้น
เรือที่เขาใช้มา 60 ปี ไปเจอพี่อันแน่ทำพัง
คนดู 45,000 เออ น้ำมันก็เติม คนก็จ้าง เรือก็ต้องให้เขาพาย เออ รถก็ติด ฝนก็ตก
แล้วไอ้ที่ไปถ่ายนกยองหัว
ไปถ่ายนกขึ้นหัวดีกว่า ฮะ
จะเอานี่ใช่ไหม
เอาแล้ว เอาแล้ว
สั่งเลย
สั่งเลย สั่งเลย
อ่านตรงนี้มัน
อ่านเลย
เดี๋ยว
ตาไม่เห็นแล้ว
ไม่เอา
พูด
ฝากซื้อ เอาสิ
เอาอยู่ใช่ไหม โอเค
เออ
จะได้พิมพ์บอกเขา
เผื่อม่อนกับเผื่ออูด้วย
อะไร
คนละหนึ่งหน่วย
อะไร
ฮะ
น้ำ น้ำ
สไปรท์
เออ โอเค
สไปรท์กับโค้ก
เออ เอา เออ
โอ้ย โชคดีวันนี้เราได้ lineman คนหล่อ
เออ
ไหนเขาดูหน้าดิ เดี๋ยวให้เขามาแล้วถาม ขออนุญาต
เนี่ย ให้ดูเล็กๆ
มันดูหน้าได้
เออ
มันดูหน้าไม่ได้เนี่ย
อ๋อ มันดูหน้าได้
ดูหน้าได้เนี่ย
โอ้ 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 อย่าเพิ่ง lineman พี่รอฟ้า เดี๋ยวให้ดูก่อน อู ใจเย็นนะ
เออ
ใจเย็นนะ เดี๋ยวอู
ຖ້າເບິ່ງເດີ ຊິແມ່ນຮູບຕົວເອງບໍ່?
มีคนชมว่าหล่อ เชื่อพี่ดิ ถ้าอูไม่เชื่อพี่ อูจะไปเชื่อใคร เดี๋ยวนะ แป๊บนึงนะ
โอเค
ถ้าคราวนี้นะ ถ้าอูไม่เชื่อพี่จะบอกว่าอูนี่คือโกหกแล้ว มีคนบอกว่าน่ารัก
เออ เอามา
ทำยังไม่รู้ตัวใช่ไหม เดี๋ยวให้ดูก่อน กูดูก่อนเนาะ
lineman โทรมาแล้ว ล่าสุด ล่าสุด lineman โทรมาแล้ว เดี๋ยวนะ
ดูสิ
อะไร
อ่ะ
ฮัลโหลค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ เอาฝากซื้อใช่ไหมคะ ฝากซื้อได้อยู่ใช่ไหมคะ ที่ แล้วน้องฝากได้ไหมคะ
แล้วให้ค่าเหนื่อย
ที่ชานเมืองที่ปักหมุดเลยค่ะ อะไรนะคะ อะไรที่ 7 นะ พี่ว่าไงนะคะ ไม่เข้าใจอ่ะ ยังไงนะ
ตกลง
งง ไม่ใช่น้องงง อ่ะ เขาพูดอะไรไม่รู้ งง
อะไร
อะไร 777 น้องก็ฟังไม่เข้าใจแล้วเขาก็วางไป
เอา เว้ามา เว้ามา พระเอกผู้ใด โอ้ย ตายละ
พระเอกผู้นี้ไง
ຮູ້ສຶກຢ້ານໆ แนวใด
นี่ไง แฟนม่อน แฟนม่อน แฟนม่อน
ใครอะ
ไม่
เฮ้ย มาดิ
อ๋อ เจ้าชายซับจาง
เจ้าชายซับจาง แล้วองค์หญิงโลเล
อันนี้เจ้าชายซับจาง
เอารถพี่ไปเมาล้มหัวทิ่มหัวตำเนี่ย กลับไม่ได้เนี่ย คนผิด คนผิด ไมค์ เปิดไมค์ ตกลงเขารู้เรื่องเมื่อกี้เขางงไหม
ได้บ่ เขาฮู้เรื่องอยู่หวา
พิมพ์เอาอ่ะ
อ๋อ
ไม่ เขาได้ยินเสียงพี่แล้วเขาตกใจหรือเปล่า ตกลงผู้หญิงผู้ชาย
อ่ะ โอเค รอท่า
เดี๋ยวดิ เดี๋ยวดิ ยังไม่เจอเลย
เจอไผอีกวะนี่
นี่ มันมีอยู่คนนึง
อีกละ
หล่อมาก นี่ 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 คนนี้
โอ้โห
โอ้ย
อันเนี้ยตัวจริง
แฟนคลับน้องม่อน
ฟังเนี่ย เขาบอกให้เรากินกุ้งร้านนี้น้องม่อน จากโลละ 1,500 เป็น 2,500 ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อีกที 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 ไม่ชัด ไม่ชัด
อีกที อีกที มา มา
ทำไมอ่ะ
อ้าว ก็คนนี้แหละ ที่คือมีคนบอกว่าน่ารัก
เออ เอามา
มีเบอร์ไหม
สวัสดีครับ ผมแฟนคลับน้องม่อนนะครับ
ทำไมอ่ะ
แฟนคลับน้องม่อนไงที่อยู่หัวหินน่ะ
อยากไปกินกุ้งไหม
ไปไหม
ไปเนี่ย
เอ้ย
หาพี่เขาแล้วเนี่ย
เอ้ย โอเค อุ้ย ทำคอนเทนต์ได้นะ
เห็นแหวนนิ้วนางข้างซ้ายเมียเขามาคุม กูเล่นมาซื้อมาใส่เอง
คือพี่แอนแน่เราซื้อมาใส่เอง อ้าว บ่มีแล้ว ไปใส่ละ อ้าว เอาออกแล้วว่าฝ้ายอยู่แขนนะ
เดี๋ยว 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 เอาแล้วไปทิ้งไว้บ้านแล้ว เดี๋ยวตกลงเขามาไหม เขารู้เรื่องไหม เขาไม่ เวลาเราสั่ง lineman พี่ทำไม แล้วเขาเห็นหน้า เขารู้จักหน้ามอนไหม เวลาสั่งไปเขาไม่รู้ เขารู้จักลูกค้าไหมหรือเขาไม่รู้จัก
ถ้าเราใส่รูปเราอ่ะ
ก็รู้
ม่อนใส่ไหม
ใส่ มันเป็นมาเชื่อมโยงกับไลน์ไง
เขาเขินไง เขาเขินม่อนไง
คือเขาพูดว่าอะไรน้องก็ฟังไม่รู้เรื่องไง เขาพูดอะไรอะไร อะไรน้องก็ไม่เข้าใจ
แล้วน้องไม่โทรหาเขาไปอ่ะ
ไม่โทร มันยังไม่ถึงเวลาที่ต้องให้ ปกติต้องประมาณสัก 20 นาทีเขาจะโทรมาหาเราไง
อ๋อ
เขาจะไม่รีบโทรหาเราก่อนปกตินะ
อันนี้โทรมาเลย
อันนี้โทรมาเลย น้องก็เลยงง หรือว่าเป็นที่เราฝากเขาหรือเปล่าไง
ม่อนอาจจะเป็นคนที่ว่าโดนใจหรือเปล่า
มันไม่ใช่แล้วเพื่อนเนี่ย
อ่ะ โอเค
ไป รอถ้า lineman มาเบิ่งว่าสิหล่อส่ำใด แล้วก็สิลองกินตำหลวงพระบางอยู่ประเทศไทยเบิ่งว่าสิแซ่บบ่ อ่ะ
โอเค
โอเค มาแล้ว lineman มาแล้ว เนี่ยคุณพ่อคุณแม่ อันนี้พ่อกับแม่ สวัสดีค่ะ นี่มาแล้ว
279 บวก 73 บวก 93 บาทครับผม
เป็นเท่าไหร่คะ
แป๊บหนึ่งนะครับผม
มืดบ่
มืด มืดเจ้า
ซุมมืดกัน
ซุมมืดกัน เอ๊ะ
ให้เท่าไหร่ 300
วันนั้นบอกเพื่อนว่าเอาไปเลย เอาเงินบ่พอให้
เท่าไหร่
ให้ไม่พอ
เออ
งงไหม งงมาก
มา เบิ่งเนาะ น้ำก้อนอยู่ไทยสิคือน้ำก้อนอยู่ลาว <laughs> สิเย็นคือกันเนาะ
น้ำ
น้ำโค้ก
น้ำโค้ก เดี๋ยว
เหลือต้อง 3,000
งบ 100,000 ใช้ไป 300,000 เออ ใช้ไป 700,000
เหลืออีก 300,000 พรุ่งนี้เติมน้ำมัน
300,000 ป้านั่งก่อน นี่
ตำหลวงพระบาง
อันนี้ไม่อย่างวะ
มันสั่งอะไรนะ ยำมั้ง
โอ้ ตำถาด
เออ ตำถาด ตำหลวงพระบางมั้ง
ตำกุ้งสด เอาหลวงพระบาง บ่มี
นั่นแหละ
เอา บ่มีหลวงพระบางว่ะ
ไม่รู้
ไม่มี โอ้ มี มี มี
มีสิ ก็มาสั่งไม่เอา ไม่หวาน
นี่ไง
เออ
ตำหลวงพระบาง
เส้นได้แต่รสชาติต้องดู
เออ มี อ่ะ ลองเบิ่งเนาะ
พี่ได้เป็นลาย
เดี๋ยวเขาดู โปรดิวเซอร์ดูหัวดิ ดูดี
โอเค โอเค ได้แล้ว
ต้องหัวหน้าแก
โอเค
อ่ะ มา
โอเค
มา
มา พี่อันแน่แสดงนะทุกคน แท้จริงพี่อันแน่เป็นคนแบบดีเนาะ เหล้าเมาบ่เคยแตะ บ่เคยแตะแค่กวดเดียว
ไม่ต่ำ ถ้าไม่ต่ำกว่าสองขวด
นี่ เราสั่งมาแล้ว
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
อันนี้ส้มตำถาด อันนี้ตำกุ้งสด อันนี้ตำหลวงพระบาง สิบอกแล้วทุกคน
โอ้ ตำถาดน่ากินว่ะ นี่ตำถาดเท่าไหร่นะ
ถาดละ 100 กว่าบาท
นี่ ตำหลวงพระบางนี่ ว่าสิคืออยู่ลาวบ่ บ่คือเด้อทุกคน เพราะว่าอยู่ลาวจะมีมะเขือที่เป็นมะเขือเขียว มะเขือม่วง
เดี๋ยว เดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะ
จ้า
พี่สงสัยว่า KFC มาไงวะ แม่ฮ่องสอนไม่มีเนี่ย
อันนี้เอากระปุกมันใส่เฉย
ๆ แล้วข้างในเป็นอะไรอ่ะ
มันเป็นมันอาลู ทำเอง
ป๊าดโถ
ทำไมอ่ะ
ป๊าดโถ
เพราะว่าใน KFC มันมีอยู่ไง มันบดอะ
เอาเหรอ มีเหรอ
มีดิ มันบดอะ
อันนี้เอากระปุกที่ร้านมา
กินด้วยกันค่ะพ่อ
กินข้าวด้วยกันครับ เอ้ย กินข้าวด้วยกันครับ
มากินข้าวด้วยกัน กินข้าวกับพ่อ
พ่อชวน
อ๋อ พ่อกินข้าว
อ๋อ กินแล้วพ่อ
กินแล้วพ่อ นี่สั่งส้มตำมากินด้วยกันพ่อ
อันนี้เป็นน้องอีกคนหนึ่งพ่อ เป็นสาวลาว
เป็นคนลาวค่ะพ่อ
อ๋อ ครับ
เป็นลูกศิษย์พ่อ
พ่อเองค่ะ
ดีแล้ว
นี่พ่อ
เอามาสอนทำงานพ่อ
อ๋อ
นี่
โอเคครับ
ครับ
พ่อมาชวนไปกินข้าวเนาะทุกคน น่าฮักแฮง เดี๋ยวซีมตำหลวงพระบางก่อน เส้นคืออยู่นะทุกคน เพราะว่าเส้นมันจะเป็นเส้นใหญ่ๆ แบบนี้ ม่อนลองซีมหลวงพระบางดู
อร่อยไหม
อร่อย
แซ่บ
ได้ไหม
รสชาติเป็นไง
แซ่บ
แซ่บกะ
แซ่บ
ไม่ รสชาติไม่เหมือนของลาวๆ อะ
เหมือนลาวปะ
บ่คือ แต่ว่าแซ่บ
เฮ้ย ตำถาด เอ้ย ตำถาดอร่อยว่ะ ลองชิมตำถาดดิ
เออ แค่นี้อร่อย
ร้านนี้อร่อยว่ะ อร่อย มีชื่อร้านส้มตำไหม
มี
ร้านส้มตำ
อยู่แถวไหน ใบ้พี่หน่อย
ป้ามณี
ตรงหัวสี่แยกไฟแดงไหม
น้องเห็นแต่ lineman นะ ไม่รู้ว่าร้านเขาอยู่ตรงไหนอะ
หรอ เดี๋ยวพี่ไปตามหาอะไรแทงก่อน หรอ
น้องไม่เคยไปกินที่ร้านอะ
อร่อย
โอ้ย ตำถาดอร่อยมาก 119 บาทนี่ถือว่าอลังนะ
ไปแล้ว
ที่ไปกินตำถาด
เพราะปกติจะสั่งแต่ร้านนี้ไง
ที่ไปกินตำถาดที่ลาวถาดละ 100 มันเป็นแค่จานเหรอ
มีจาน ครับ
อร่อยนะ
อร่อยมาก
อร่อย
กูมาลองมา
กูลองมา
โอเค นี่ทุกคน ต้องกินกุ้งสดเนาะ
แซ่บบ่
ครับ ครับ อยู่กับอ้ายแน่นี่มีแต่กินเนาะ
ก็เดี๋ยวหาว่า ใครว่าไปคอมเมนต์ อยู่อ้ายแน่กินข้าวละมื้อ หามาดิว่าพี่หมดมื้อละพัน ที่ก็จะมื้อละพัน ขั้นต่ำนี่ขั้นต่ำเนี่ย จะเห็นไกลไปตอบอยู่
กินมื้อละสี่อัว <laughs> มีคนคอมเมนต์ว่า
สงสัยไหม เขาบอกว่า
มีคนคอมเมนต์ว่า
เหมือนกับคนที่เคยออกคลิปกับพี่นะ กินหญ้าวันละมื้อ <laughs> บอกกินหญ้าวันละมื้อ สงสัยว่าไอ้คนที่ไม่เคยออกคลิปกับพี่แล้วมันกินผักกินหญ้าวันละมื้อ
แล้วก็บอกว่าบ่ได้กินหยังปาด น้ำหนัก 48 ตอนนี้ 51 สิ 52 โลละ กินข้าวมื้อละสี่คาบ หลังจากที่ถ่ายคลิปเสร็จ กิน กิน
เพนอยู่อมอูไปตอบ
อูกินมื้ออูมื้อละสี่คาบ อูบอก กินจริง
อร่อยมากว่ะอู ร้านนี้อร่อยครับ ป้ามานีนะ เดี๋ยวผมจะตามหาให้อูไปตามหาที่ร้าน
เขามีหน้าร้านอยู่
เขาตามในบ้านหรือเขาตามที่ไหนเนี่ย
ตามที่ร้าน
พี่ไม่เคยสั่งพวก lineman พวกนี่เลย พวกฟู้ดแพนด้า พวกอะไรเนี่ยไม่เคยเลย
น้องสั่งประจำ
ตัวถึงเป็นอย่างนี้ไง
นั่นแหละ
ไอ้เนี่ยแบบเป็นพวกที่แบบว่า เขาบ่ถึงแอปพลิเคชันอะ
พี่คนล้าสมัยไง ล้าหลังไง
แบบว่าบ่เน้นกินอยู่เฮือน สั่งมากินอยู่เฮือน ต้องแบบไปห้าง
อยู่ป่าอยู่เขาไม่มีสัญญาณโทรศัพท์
พี่แอนเป็นคนที่แบบกินอะไรก็ได้ง่ายๆ อย่างเงี้ย แบบไม่ได้เน้น
บางครั้งก็ง่ายเกิน ไม่กิน
เดี๋ยว ร้านประจำแม่ฮ่องสอนมีอยู่ร้านเดียวแหละ รู้อยู่ ตรงข้ามกับปั๊มนะ
อันนั้นประจำ
แล้วก็เมนูเดียวแหละ กะเพราหมูกรอบไข่ดาว แล้วก็จะมีกาแฟที่กินแก้วเดียวนะ ไม่เคยกินอะไรเลย
แบล็คฮันนี่
นอกเหนือจากถ้าออกไปออกทำงานก็คือจะแบบน้องๆ ทำให้กินถึงได้กิน ไม่งั้นก็ไม่กินเลย ถ้ามอนไม่บอกไม่อยากกินปลาแซลมอน มันก็จะ พี่ก็ไม่ได้กิน ต้องขอบคุณม่อนนะ ที่สั่งให้พี่ซื้อ <laughs> แต่ว่าลุงพูนเป็นคนสั่งว่าต้องซื้อให้ม่อนนะจ๊ะ
แต่ว่าเงินไอ้แน่ต้องออกนะจ๊ะ
เออ นั่นแหละ <laughs> ลุงพูนฝากซื้อ แต่ว่าตังค์พี่
เออ โอเค
แต่ม่อนเป็นคนสั่ง งงเลย ตกลงใครจะกิน
ตกลงกินไป
ตกลงคือน้องได้กิน
เออ งั้นพี่ก็ไม่ได้กินนะจ๊ะ ถ้าไม่มีม่อนพวกพี่ไม่ได้กินจ้ะ
เมื่อกินปลาแซลมอนจนแบบอิ่มจนเลี่ยน
อิ่มแบบอิ่มมากๆ อ่ะ
ป๊าด ตัวละ 2,000
หายากมาก
เงินลาวตัวละล้านกว่าทุกคน
ล้านเลยเหรอ เป็นล้าน
ล้าน
เหมือนแพงเนาะ
กินปลาตัวละล้านม่อน
ไม่มีตังค์กินกันงั้นแหละ ขาหมูมันโถ สั่งหมูร้านไทยกินก็กินไม่หมด อยากกินจังเลย นี่เจ๊ <laughs> จิม
สุดท้ายมาลงกินลาบกับตำบักหุ่ง
นั่นแหละ โอ้ แต่อร่อยแล้วนะ อร่อยนะ
เดี๋ยวชิมปูก่อน
โอ้ อิ่มมากเลยว่ะ
ปูนี่เป็นอะไร
ไม่น่ากินก๋วยเตี๋ยวเลยดูงี้
ลูกกินข้าวเตี๋ยวเหรอ เอาข้าวเตี๋ยว
พ่อกินแล้วครับ ก็กินไปสองจานแล้วพ่อ
กินแล้วค่ะพ่อ
นะครับ กินด้วยกันครับพ่อ
ครับ
พ่อเป็นห่วง
พ่อน้องไม่ค่อยกินส้มตำเท่าไหร่
หรอ
เขาไม่กินเผ็ด
พ่อบอล พ่อน้องเขาก็ไม่กิน วันนั้นก็ไปกินปลาแซลมอนนะที่ให้ชิม
ไม่กินนะ
เออ
อ๋อ แล้วม่อนมากินคนเดียว
กินคนเดียว
หมดเลย
ทุเรียนก็เหมือนกัน กินคนเดียว
อูกับคนมาคุยกันเนาะ
มากแค่นี้ไม่ได้เลย กินก็ไม่ได้เลย
เจ๊แน่นะบูมากเหรอ
ไม่กินเลย
จริงเหรอ
ไม่กินเลย
ไม่ได้กิน แต่ว่าซื้อให้กินอยู่
มัน
ไม่กินทุเรียน
โอ้โห ไม่กินหรอก ซื้อมาลูก 3,500 ยกให้ม่อนกินคนเดียวเลยเนี่ย
ป๊าด พี่แน่ทำไมไม่กินทุเรียน
ม่อน พี่แน่คะ ม่อนอยากกินทุเรียน ลูกเดียวพอเปล่า
ไม่พอ สาม
พี่แน่ไม่กินทุเรียนจริง
ไม่กินซื้อ
ทำไม
ก็ไม่ยอม ไม่ชอบอ่ะ ก็ซื้อมาเป็นลูกเคยกินที่ไหนอ่ะ ให้
ก็ซื้อมาวันนั้นก็กิน เอาให้น้องกิน เอาน้องกิน กินจนแบบสลบไปเลยอะ
พี่แน่ ทำคอนเทนต์เลย
อืม
ซื้อ
กินได้แต่ไม่ชอบกินไม่เกินพู
ซื้อทุเรียนข้ามให้สาวลาวหนึ่งกระสอบ คืออูเอง เดี๋ยวอูจะรับกินให้หมด
จริงมันอร่อยนะอูเนาะ
กินกับข้าวเหนียวร้อนๆเนาะแบบ อร่อยมาก
ไปพาไปกินสวนที่รู้จักกับเจ้าของสวนอยู่หลงลับแลแต่ว่าด้านนี้ไม่มีแล้ว มีเฉพาะหน้าร้อน
มันเคยมีแฟนคลับส่งมาให้น้องกินอ่ะ
เออ
สองลูก
เป็นยังไง อร่อยมาก
อร่อย
น้ำตาจะไหล
น้ำตาจะไหลมาก
พอเผ็ดเอาเพิ่ม
มันแบบกรอบนอกนุ่มในอย่างนี้ไง
เออ
อร่อย
ทอง
แซ่บสุด
ไม่มีคนให้
เป็นแฟนคลับพี่แน่แหละ
แต่ไม่ส่งให้พี่ส่งให้ม่อนเออพี่ก็งงเหมือนกัน
เขาบอกว่าพี่แน่ไม่ชอบกินทุเรียน
บอกขลังไม่ต้องส่งมานะพี่แน่ซื้อกินทีสามสี่ลูกบอกงี้นะ แพงด้วย ลูก3,500บอกด้วย
ไม่ใช่บอกลูก3,500
ต้องกินคือลูกถูกๆนอนจะนอนคือละ
เป็นร้อนในอ่ะทุเรียนอะเพราะพี่แน่
อุ้ยนอนคือละ5,000เลยโรงแรมน้ำภาษาอะไรกับทุเรียนลูกละ3,500ล่ะ
ที่นอนตอนหน้าโรงแรมคืนละ5,000
จริงเหรอ
พอเวลาถึงโรงแรมคือไอ้โรงแรมอะไรนะคือละ5,000ก็คือกางรถได้ก็กางเต็นท์นอนหน้าโรงแรม <laughs> ส่วนน้องบอลนี่คือลูกละ3,500นี่คือ ลูกละ3,500แต่ซื้อแค่พูเดียว <laughs> จบเลิกดราม่ากัน
ไอ้แน่เว่าแนวนี้แหละคนก็เข้ามาได้ ก็ย้อน
แน่นะ
เออก็ย้อนเว่าแนวนี้แหละ
เฮ้ยเขาซื้อจริงนอนจริงเขาก็พูดเล่นเหมือนกันแหละ อยู่กับใครอ่ะ
ลุงกับป๋า
เออนั่นแหละ
เออลุงเด่นนี่ไม่เรียกชื่อนะต้องเรียกป๋า
เออป่านแน่
ป๋าแน่ ประมาณนี้ทุกคน ตำหลวงพระบางก็คือรสชาติแซ่บเนาะแซ่บก็คือบ้านน้องอู เพราะว่าบ้านน้องอูมันจะเป็นมะเขือมะเอิก แล้วก็มะเขือน้อย มะเขืออันนั้นน้อยแล้วก็มะเขือ สีม่วงๆแล้วก็มีน้ำปู นี่บ่มีน้ำปู original นี่คือเป็นตำอยู่หลวงพระบางอยู่เมืองมรดกโลก เดี๋ยว ไปเที่ยวกับพี่แอนแน่ม่อนเดี๋ยวพาไปกิน รับรองปวดงอนคอ
<laughs>
ม่อนเป็นไรวะ
สลบ
เคล็ดลับของอร่อยอะ ประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะสั่ง LINE MAN ประมาณ 15 นาทีบอก
ครึ่งชั่วโมงกว่านู้น
สบอก
เขาต้องรอคิวไงของถ้าคิวยาวก็รอนาน
คือแป๊บเดียวนึงเด็
อูต้องไปดูตอนที่เขาสั่งแล้วเขานั่งรอกันหน้าร้านอะร้านไหนที่จะมีคนสั่งเยอะก็จะไปนั่งรอแถวๆนั้นอะเป็นแถวเลยเขาก็จะวิ่งง่าย สั่งง่ายเขาวิ่งมาปุ๊บ
โอเค
นะ
โอเค อ่ะทุกคนประมาณนี้เนาะการสั่ง LINE MAN มาจากไทยเมิดประมาณนี้กับเมิดเท่าไหร่กับมันสามเท่าไหร่300เท่าไหร่
400 กว่าละ
400 กว่า ประมาณ200,000กว่าเนาะเมิดนี้เนาะถ้าตีเป็นเงินลาวประมาณ200,000กว่า ไปนอนอยู่โรงแรมอันนั้นได้แล้วอยู่เชียงกวาง <laughs> กับพี่แอนแน่เนาะ <laughs> ทุกคนประมาณนี้เนาะอู้กับพี่แอนแน่กับเลาะๆลองๆอยู่แม่ฮ่องสอนเนาะไปหั่นไปนี่ตามภาษา
เดี๋ยวอูต้องไปอีกเพราะว่าต้องไปต่อพาสปอร์ต ไปรับคนสำคัญของหัวใจด้วย
<laughs> ไข่นอ
อย่ามาซัน
ใครว่าโชคร้ายขนาดนั้น
<laughs>
คือพี่อยู่พี่ยังรำคาญมันพูดทั้งวันทั้งคืนเนี่ย
ບໍ່ໄດ້ວ່າຫຍັງເລີຍ. อ่ะ ทุกคน ລາຄົນໄປກ່ອນ บ๊ายบาย.